สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผม แล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดหล่อนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ ของอาจารย์นองนะครับ ที่ไปออกที่วัดพิชัยญาติปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ เลี่ยมเงินอย่างดีนะครับทำมานี่เกือบ สองพัน บาทนะครับ เลี่ยมเงินอย่างสวยอย่างงามนะครับ ช่วงนี้ทองแพงนะครับ ดีนะครับเนี่ยที่ก่อนหน้านี้นี่ผมไปเลี่ยมมาเยอะนะครับก็รอดตัวไปนะครับผม หิวหิวเนี่ยก็น่าจะต้องมีแกะทองขายบ้างนะครับถ้าหิวนะครับ องค์นี้เนี่ย นะครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดที่กล่อง นะครับผม เป็นกล่องเดิมของเขาเลยนะครับ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด วัดพิชัยญาติการามวรวิหาร กรุงเทพ สองห้าสามแปด ก็เป็นนะครับพระหลวงปู่ทวดที่ท่านอาจารย์นองสร้างนะครับ แล้วก็ปลุกเสกนะครับผม ออกที่วัดพิชัยญาตินะครับ มีในสารระบบอย่างแน่นอนนะครับชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดรุ่นเดียวของท่านอาจารย์นองด้วยนะครับ มีลงอยู่ในหนังสืออัตตชีวประวัติของท่านนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับมีเตารีด หล่อเนื้อเมฆพัดนี้ด้วยนะครับเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่ท่านสร้าง แล้วก็ปลุกเสก ดูนะครับผมไปเลี่ยมเงินมา หัวสิงยกซุ้มงามๆนะครับ งานนี้ลายแกะมือ ข้างพญานาคนะครับปิดปิด ใสๆ เลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับ งานเนี่ยเป็นแบบเดียวกับ งานทองคำนะครับ ที่ผมไปเลี่ยมมา เป็นแบบเดียวกับที่ผมไปเลี่ยมทองนะครับเพราะว่าเป็นช่างคนเดียวกันนะครับแกะแล้วก็ทำนะครับ แตกต่างกันแค่นะครับ เป็นทองคำกับเงินนะครับผม ดูฝีมือนะครับ ร้านนี้เลี่ยมสวยมากนะครับฝีมือจริง เตารีดหล่อเมฆพัดอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์พระนี่จะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับจมูกจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับ ด้านหลังนั้นจะเป็นหลุมนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นหลุม เมื่อตอนหล่อองค์ต้นแบบนะครับ ช่างได้นำแบบพระที่หล่อแล้วเนี่ยมาให้อาจารย์นองดูนะครับแล้วก็เพื่อที่จะขอแก้แบบนะครับเพราะว่าหลังเป็นหลุมยุบนะครับแต่ท่านอาจารย์นองนะครับกลับ ชอบใจถูกใจนะครับ เพราะว่า เอ่อท่านก็ได้บอกช่างไปนะครับว่าไม่ต้องแก้นะครับแล้วก็เป็นหลุมแบบนี้นะครับซีดีนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเป็นของท่านนะครับผม นี่นะครับจะเป็นหลุมแบบนี้นะครับ เนื้อเมฆพัด เนื้อเมฆพัดเนี่ยก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับ โบราณเนี่ยพระโบราณที่เป็นเมฆพัดเมฆสิทธิ์เนี่ยจะแพงมากนะครับ เมฆพัดเนี่ยก็เกิดจากการหล่อทองแดงนะครับ หล่อหลอมทองแดงแล้ว ซัดด้วยกำมะถันนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเมฆพัด ถ้าเมฆสิทธิ์เนี่ยจะหล่อทองผสมนะครับแล้วซัดด้วยกำมะถันก็จะออกมาเหลืองๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเมฆพัดเนี่ยก็จะเป็นหล่อทองแดงนะครับ หน้าพระก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าพิมพ์พระ เป็นแบบนี้นะครับผม เนื้อเมฆพัด แขนนะครับริ้วจีวร ฐานบัว เป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่ท่านอาจารย์นองสร้างเนื้อเมฆพัด ของอาจารย์ทิมเขาก็มีนะครับปีศูนย์ห้า เมฆพัด อันนี้ก็เป็นของอาจารย์นอง นี่คือส่วนที่เป็นหลุมนะครับ คลาสสิกดีนะครับ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับองค์นี้นะครับ ไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนนะครับ มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับว่าเป็นพระของท่านอาจารย์นองชัดเจนนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์วัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สี่เก้าห้าสามนะครับของเจ้าอาวาสนะครับ พ่อท่านหยวนนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อ สำริดนะครับพิมพ์ใหญ่ เอ ยาขัดแดงนะครับสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับองค์นี้หมายเลขเก้าศูนย์สาม เลี่ยมเงินพร้อมนะครับ ยาขัดแดง เลื่อนสี่เก้าห้าสาม องค์นี้เนี่ยผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับผม สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ